สวัสดีครับ เริ่มต้นด้วยข่าวช็อกเลยนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ เตรียมที่จะอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลนี้ไม่รอแล้วนะครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นใครก็ตามนะครับบรูโน่บอกว่าพอแล้วครับ มันนานจนเกินไปมัน ใช้เวลา ในการสร้างความสำเร็จในการที่จะประสบความสำเร็จนี่แหมมันยาวนานซะเหลือเกินครับ มันนานเกินกว่าที่บรูโน่นี่จะอดทนรอได้ต่อไปแล้วครับ teammate ของทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับใน dressing room เชื่อนะครับว่านักเตะ playmaker ชาวโปรตุเกสคนนี้จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ ต้องบอกนะครับว่าในยุคตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อ่ะเนี่ยนะครับในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เป็นนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ซื้อมาแล้วคุ้มค่ากับการลงทุนมากที่สุดครับ แต่เขามองนะครับว่าสโมสรนี่คือยังไม่ไปไหนเลยครับ ยังไม่สามารถจะก้าวหน้าอะไรใดๆทั้งนั้นครับ คือเหมือนกับว่าจะเดินไปข้างหน้าครึ่งก้าวปรากฏว่าอ้าวถอยหลังสองก้าวซะแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้บรูโน่นี่ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุนะครับเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับแมนยูนะครับแสดงความจงรักภักดี เชื่อนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ แถมกูรูอย่างทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ยังได้ออกมาย้ำนะครับว่าบรูโน่นี่จะมีการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก ก่อนหน้านี้เดอะซันก็ออกมาบอกนะครับว่าคือตอนนี้คือพวกสื่อหลายๆสื่อในเมืองนอกนี่เขามองไปที่ทางเดียวกันเลยนะครับว่าหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกนี่คือบรูโน่ก็คงจะมีการตัดสินใจเด็ดขาดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมองนะครับว่าเขาคงจะไม่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแล้วนะครับคือ enough ครับพอแล้วมันไม่ไหวแล้วครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าทีมในซาอุดีมีการยื่นข้อเสนอประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับอัลฮิลาลอ่ะระบุชื่อไปนะครับอัลฮิลาลเนี่ยต้องการอยากจะได้ทางด้านบรูโน่แต่ว่าบรูโน่บอกไม่ไปครับเขาอยากจะอยู่กับแมนยูครับมีการพูดคุยนะครับกับผู้บริหารของสโมสรมีการพูดคุยกับรูเบนอมารินก่อนหน้านั้นครับ จะว่าไปแล้วคือบอร์ดบริหารนั่นแหละต้องการอยากจะขายบรูโน่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่ไม่ไปครับคือบรูโน่เขาก็รู้นะนะครับว่าบอร์ดนี่คือเห็น เห็นเงินมากกว่าอยากให้เขาอยู่กับทีมอะนะครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์กับนักเตะที่อายุสามสิบ up ค่าเหนื่อยก็สูงนี่บอร์ดบริหารก็กล่าวว่าน่าจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแต่ว่าเขานี่ยังไม่ยอมแพ้แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ เขาบอกนะครับว่าคือเพื่อนร่วมทีมนี่เข้าใจนะนะครับถ้าหากบรูโน่จะย้ายออกจากทีมครับเพราะว่านักเตะอย่างบรูโน่นะครับไปอยู่กับที่ไหนเนี่ยก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ไอ้ตรงที่ไหนนี่แหละนะครับที่น่าสนใจนะครับว่าเออเขาจะไปเล่นในลีกของซาอุหรือเปล่าครับหรือว่ายังอยากจะเล่นในยุโรปต่อไปแต่เอาว่าณตอนนี้นะครับเตรียมได้เลยครับนี่น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอชับไซนะครับสื่อชื่อดังได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีการพิจารณาที่จะดึงอดีตลูกหม้ออย่างสกอตแม็กโทมิเน่กลับมาที่สโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับในซัมเมอร์นี้ อย่าลืมนะว่าแมนยูนี่ยังต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอเลียตนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบาเลบ้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านวอตตันนี่เต็มไปหมดนะครับ นักเตะชาวสกอตวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับต้องบอกนะครับว่าเหนือความคาดหมายจริงๆนะตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับทางด้านนาโปลีครับ พาทีมนี่คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอานะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในยุโรปมีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ด้วยนะครับนักเตะยอดเยี่ยมในศึกกัลโช่เซเรียอาครับ ตอนที่แมนยูขายแม็กโทให้กับนาโปลีนี่ราคาถูกมากครับแค่สามสิบล้านยูโรเท่านั้นเอง นาโปลีนี่คงจะไม่ยอมปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมง่ายๆนะครับแต่ถ้าหากพวกเขาตัดสินใจปล่อยแม็กโทออกจากทีมจริงๆคาดว่าราคาค่าตัวอยู่ที่หกสิบล้านยูโรครับน่าสนใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พร้อมหรือเปล่าครับในการที่จะจ่ายหกสิบล้านยูโรให้กับทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่แต่ถามว่าก็คุ้มนะนะครับดูจากฟอร์มการเล่นของแม็กโทในเวลานี้นะครับก็เล่นได้ทั้งนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็สามารถที่สอดแทรกขึ้นไปทำประตูได้หลายต่อหลายครั้งแม่การยิงแต่ลูกนี่เอาไปเปรียบกับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดได้เลยครับ แมนยูรู้ดีนะครับว่าการที่จะไปดึงทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่กลับเข้าสู่ทีมนี่แมนยูคงจะต้องแบบสาริกาลิ้นทองอ่ะจะต้องไปพูดจาหวานล้อมค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเพราะว่าตอนที่ขายเขาออกจากทีมนี่แม่แมนยูมองมองเหมือนว่าแม็กโทม เป็นนักเตะธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยจะมีค่านะครับทั้งที่เจ้าตัวนี้ก็ไม่อยากที่จะย้ายออกจากทีมสักเท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้เอาตรงๆเลยนะนะครับนาโปลีกับแมนยูมันต่างกันลิบลับเลยนะนะครับนาโปลีนี่ทีมลุ้นแชมป์นะครับกัลโช่เซเรียอาตลอดเลยนะครับมีโอกาส ไปรอบลึกๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าแมนยูนี่คือเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ตลอดนะครับนับหนึ่งไปหนึ่งครึ่งก็ต้องกลับมาหนึ่งใหม่ทุกครั้งอ่ะครับอันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าแม็กโทนี่จะยอมกลับมาอยู่กับแมนยูหรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวระบุเหมือนกันนะครับว่าแม็กโทนี่คือโอเคผลงานในสนามนี่เขา happy นะแต่ว่าเวลาที่ใช้ชีวิตนอกสนามที่อิตาลีนี่ไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่คือไม่ค่อยจะมีเวลาเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ครับไปที่ไหนที่ไหนนี่แหมแฟนบอลอิตาลีนี่มาลุมล้อมตลอดซึ่งตรงนี้เขาไม่ชอบครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสรุปแล้วจะเป็นใครกันบ้างครับอตอนนี้ก็มีทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่นี่กลับมาแล้วนะครับอีกหนึ่งคน ฝั่งผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ระบุชัดเจนเลยนะครับสำหรับว่าที่กุนซือชั่วคราวคนใหม่ครับเป้าหมายเลยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล นั่นก็คือต้องกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับ คือแมนยูนี่พอไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่เงินก็หายไปเยอะนะนะครับแล้วก็คือถามว่าทีมก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าแม่ทำคะแนนหล่นหายไปค่อนข้างจะง่ายเหลือเกินนะครับในยุคของทางด้านรูเบนอมรินหลายต่อหลายเกมอะนะครับที่ควรจะเก็บสามแต้มได้แต่สรุปสุดท้ายก็สะดุดมานะครับได้ทีละหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มทั้งที่แบบโหคือถ้าเกมเหล่านั้นเนี่ยโหไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบแต้มเลยนะนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ทำแบบเสียไปแบบง่ายๆครับช่วงหลังที่ผ่านมาป่านนี้นี่แมนยูนู่นนะครับอยู่ใน top four เป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้บริหารของแมนยูเชื่อนะครับว่าด้วยศักยภาพของทีมในเวลานี้เนี่ยแมนยูก็น่าที่จะมีโอกาสครับในการที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในฤดูกาลหน้าแหมแต่ว่า กุนซือคนใหม่เขาก็อยากได้นักเตะใหม่ด้วยเนาะนะครับแต่ดูจากสถานสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยโอกาสที่บอร์ดบริหารจะอนุมัติงบประมาณ ก้อนใหญ่ๆให้กับผู้จัดการทีมชั่วคราวในการไปซื้อนักเตะใหม่ๆเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากอะนะครับถ้าได้ดีก็คงจะได้แบบนักเตะแบบ เกรดธรรมดาธรรมดาอะคือเอาไปก่อนนะครับคือเขาก็คงจะต้องรอนะครับว่าเดี๋ยวรอกุนซือคนใหม่นะครับคนกุนซือถาวรคนใหม่ก็ต้องให้พวกนั้นนะครับเป็นคนที่จะตัดสินใจนะครับว่าสรุปแล้วนี่คุณอยากได้ใครนะครับจะมีการวางแผนอะไรยังไง ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเหมือนกับที่ข่าวบรูโน่เมื่อกี้นะครับคือแมนยูเหมือนกับเหมือนกับจะเดินหน้านะครับแต่สุดท้ายแล้วก็กลับถอยหลังแล้วก็ถอยหลังเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าตอนนี้คือระบุชัดเจนแล้วนะครับว่าเป้าหมายหลักคือคุณจะต้องพาแมนยูเนี่ยไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับสำหรับฤดูกาลหน้าคือเรียกว่าขอเงินไว้ก่อนอะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือทำอะไรก็ต้องนึกถึงเงินน่ะตัดค่าใช้จ่ายไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีไม่รู้ไปตัดอะไรแล้วงั้นก็ต้องพยายามหาทางที่จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ในสนามนะครับแล้วก็รายได้จากสปอนเซอร์รวมถึงส่วนแบ่งด้วยนะครับจากการเข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลระดับบิ๊กๆของยุโรปครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ